นะครับสวัสดีครับวันนี้มาหาหนูกันครับนี่ดูทางดูทาง ทางโคตรดีเลยนะครับวันนี้เราใช้เป็นเหยื่อลำ ข้าวตำนะครับ ลำข้าวตำ นะครับ สูตรดีนะครับเราใช้กับกับเหล็กนะครับ กับเหล็กตาสิงโตนะครับตาสิงโต อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดัก ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ นี่ครับพอดักเสร็จรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วดักระหว่างทางเลยถ้าหนูวิ่งผ่านไม่กินเหยื่อนะครับมันก็จะลั่นแต่ถ้าหนูกินเหยื่อมันก็จะลั่นเองนะครับ ตลอดแนวนะครับคันนี้ทั้งคันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้กลับประมาณห้าสิบคันดูทางดูทาง ทางโคตรดี กลับประมาณห้าสิบหลังนะครับวันนี้เอามาดักนะครับ นี่อีกหนึ่งหลังนะครับที่ เราจะดักนะครับดูทางทางเรื่อมาก ทางดีทางดีนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานในพรุ่งนี้กันนะครับยาวๆไป สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เรามาดูกับดักหนูกันนะครับที่ดักไว้เมื่อวานวันนี้รู้จะได้ตัวเปล่ามาดูหลังแรกกัน นะครับมาดูหลังแรกกัน หลังแรกอยู่ตรงนี้นะครับเหยื่อหมดนะครับ หลังแรกเหยื่อหมดเดี๋ยวเราไปดูหลังที่สองนะครับ หลังนี้ก็เหยื่อหมดนะครับ หลังที่สามเหยื่อก็หมดนะครับดูทาง เดี๋ยวเราไปดูหลังที่ติดกันเลยดีกว่านะครับ ผ่านมาสักพักนะครับหลังนี้ติดนะครับตัวสวยเลย นี่ ไซส์กำลังดีนะครับไซส์กำลังดี ไปดูหลัง หลังที่สองก็ติดนะครับ นี่ไซส์กำลังสวยเลยนะครับ เพิ่งติดเมื่อกี้เองเนี่ย นี่ครับดูตัว พุงใหญ่แล้วตัวนี้เพิ่งติดด้วย เพิ่งติดด้วยนะเพิ่งติดด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไป โอ้โหหลังนี้ก็หมาอีกหนึ่งหลัง ติดติดตั้งแต่ดึกอะ ไปดูหลังต่อไปอยู่ใกล้ๆกันเดินดูเลย อ้าวกลับหายครับ ดักไว้ตรงนี้กลับหายเดี๋ยว ขออนุญาตดูกลับก่อนนะครับ หาสักพักนึงกลับอยู่ตรงนี้หนูตัวใหญ่เลยนี่เห็นไหม นี่จะหลุดอยู่แล้วนะดี นี่ตัวใหญ่เลย โอเค อีกสองหลังอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเดินดู โอ้โหนี่ก็ได้นะ ดีดีดี ตัวที่สวยตัวที่สวย ไปกันต่ออีกหลังใกล้ๆกันได้เปล่าไม่รู้ โอ้โหหนูน้อย ลง โอ้โหหลุดไหมหลุดไหม โอ้ยนี่นี่นอนอยู่นี่นอน นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่ นี่หนึ่งตัวที่สวย อันนี้หมายใหญ่นะยาวไปถึงนู่นเลยนะ ดูหลังนี้กัน อาโดนนะครับ เป็นไซส์ลูกหนู โอ้โหนี่ก็ตัวสวยเลย ตัวสวยเลยจะหลุดอยู่แล้ว ไปใกล้ๆกันเลย ตัวบ่ อ่ะโดนนะตัวนี้โดนนะ ตัวสวยนะครับตัวสวย ทางนี้อยู่ใกล้ๆกัน ไม่โดน เหยื่อหมด หลังนี้ลั่นนะ แต่ไม่อยู่นี่มาตอนตายตรงนี้ นี่นี่นี่มานอนตายตรงนี้ ที่มานอนตายตรงนี้นี่เอง นี่ดักไว้ตรงนี้นี่ หนูลากก็อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดู ลากมาโคตรไกลนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่สวยสวย โอเค ตัวโคตรใหญ่ มาดูอีกสองหลังสุดท้ายนะครับสองหลังสุดท้ายตรงนี้กันว่าจะได้ตัวไหม หลังนี้ เหยื่อหมด หลังนี้ครับ เหยื่อหมด เดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันที่บ้านนะครับว่าได้กี่ตัว